แต่ว่ามองลงโบสถ์นะคะพี่
อ๋อ
ถ้าใครที่แบบมีวาสนาจริงๆอ่ะพี่เดินไปมองมันจะทะลุไปอีกหมู่บ้านหนึ่งเลย ไม่ใช่เป็นอย่างนั้น
นี่ดูเลนเนี่ย เห็นไหม
และนี่ก็เป็นการเดินทางของพวกเรา ที่ไม่ได้เตรียมตัวกันมาก่อน การเดินทางครั้งนี้เราไปกันที่ถ้ำนาคาจังหวัดบึงกาฬ ซึ่งเราไม่รู้กันมาก่อนเลยว่าการเดินทางครั้งนี้จะต้องมีการเตรียมตัวอย่างไร เช่น การเตรียมพร้อมของสภาพร่างกาย การแต่งกาย หรือแม้กระทั่งการ search Google Map การผจญภัยครั้งนี้ของพวกเราจะเป็นยังไง ไปติดตามชมกันครับ
ตอนนี้นะครับก็ถึงจุด B แล้วทุกคนก็เริ่มหายไปทีละคนนะครับ แล้วก็ทางค่อนข้างชันนะครับ แต่ก็มีบันไดนะครับ แต่ว่าก็ยังรู้สึกว่าหอบ แนะนำว่าใครจะมาต้องฟิตร่างกายให้ดีก่อนนะครับ อันนี้คือเราไม่ได้เตรียมตัวเลย ไปต่อครับ จากจุด D ขึ้นมาประมาณสักเกือบ 200 เมตร หรือไม่ถึง <laughs> มันเริ่มจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันนานขึ้น มันไกลขึ้น มันเริ่มรู้สึกเหนื่อย ขาเริ่มตึง นะครับ แต่ก็ บรรยากาศดี สังเกตจากเสียงหอบมันจะเริ่มแรงขึ้น หายใจเริ่มดังขึ้นนะครับ เหมือนเราเป็นการออกกำลังกายไปในตัวนะครับ สูดบรรยากาศที่บริสุทธิ์ หรือบางทีก็อาจจะหายใจไม่ทัน เพราะอากาศบริสุทธิ์เกินไป โอเค ไปต่อครับ เดินกันต่อนะครับ นี่ มีผู้ร่วมทางของเราอยู่นี่ ตอนนี้คนที่เหลือก็อย่าบอกว่าไม่ไหวฮะ เรียกว่าพักผ่อนเหมือนเพลงเพลงหนึ่งครับ ชื่อว่าเพลงชายสามคน ชายสามคนนี้ตั้งใจที่จะไปยอดเขา พอเดินไปถึงจุดที่หนึ่งนะครับ ชายคนแรกก็ได้หยุดพัก แล้วก็รู้สึกว่าเขาโอเคกับ location แรก แต่เขาก็ไม่อยากเดินไปต่อแล้ว ด้วยเหตุผลใด ๆ หรือเป็นข้ออ้างอันนี้ก็ไม่รู้ ชายคนที่สองกับคนที่สามก็ได้เดินไปต่อ จนไปถึงครึ่งทางนะครับ ชายคนที่สองก็ได้บอกว่าเขาพอใจกับทางตรงนี้แล้ว ก็ขอหยุดรอตรงนี้แหละ เขาให้เหตุผลว่าเขารู้สึกว่าที่ตรงนี้มันสวยงาม คือเขาโอเคกับตรงนี้แล้ว เขาไม่รู้หรอกว่าหนทางข้างหน้ามันจะเป็นยังไงนะครับ แค่เขารู้ว่าในตอนนี้เขาพอใจกับสิ่งนี้ที่เขาได้เห็น เขาก็เลยขอหยุดพัก หลังจากนั้นชายคนที่3ก็เดินต่อ ซึ่งตอนนี้ผมอาจจะเป็นชายคนที่3อยู่ คือไม่รู้หรอกว่าปลายทางข้างหน้าจะเป็นยังไง แต่สิ่งที่ผมรู้สึกก็คือเวลาที่เราตั้งใจทำอะไรไปแล้วเนี่ย ก็ อยากให้เราครับทำมันให้ได้ ลองทำก่อนไม่รู้หรอกว่าข้างหน้าจะมีอะไร หรือจะมีอุปสรรคอะไรมาขวางกั้นนะครับ แต่ก็คืออยากให้ทุกคนได้ลองทำไปก่อนทำไปจนกว่ามันจะรู้สึกว่าเอ้ยหนทางมันตันแล้ว แล้วเราค่อยว่ากันว่ามันจะแก้ยังไงแก้ได้ไหมหรือว่าเราจะหยุดแค่นั้นยังไงก็ไปเดินทางกันต่อเถอะ เขาจะนำค่อยๆเดินเหมือนเปรียบเสมือนเป็นไกด์นำทางเลยนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนมาก็คงจะเจอเจ้าตัวนี้ ไม่รู้ว่าเจ้าชื่ออะไรนะครับ แต่ เป็นหมาที่ดีมาก แล้วเราขึ้นตรงไหนล่ะ เจ้าหมา ไปถึงอันนี้เราจะไปตรงไหนต่อ ไปซ้ายหรือขวาดีเจ้านำไปหน่อย ตอนนี้เรางงนะครับว่าเราจะไปซ้ายหรือไปขวาดีเดี๋ยวรอ เจ้าแดงขึ้น เขาจะไปทางไหน เขาจะขึ้นขวาเหรอ ซ้ายไหม เขาขึ้นขวา มา เขาขึ้นขวาเราก็ขึ้นขวาไป ตรงนี้ก็จะมีเสียงน้ำเย็นเสียงน้ำไหลลงมานะครับ นี่นะฮะ ซึ่งตรงนี้เย็นมาก ครับ ทีนี้เราน่าจะไปทางไหน ไปทางขวา เราเดินผ่านช่องนี้มานะครับ เราก็จะเจอพระ ปางปรินิพพานนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เดินมา ปุ๊บ เราก็จะเจอน้ำตก ครับ เจอน้ำตก มีโอ่งใบหนึ่ง นะครับ เราก็เดินไปต่อ เราก็ลื่นล้มไปแล้ว นะครับ ตรงนี้ต้องระวังนะครับ มันลื่นไปนิดนึง เมื่อกี้เราก็ได้เดินขึ้นไปบนนั้นนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเหมือนเส้นทางมันจะไม่ใช่นะครับ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้มีป้ายอะไรบอกนะครับ เดินขึ้นไปมันก็จะเริ่ม มีพื้นที่ลื่นผิดปกตินะครับ ก็สังเกตได้ว่าเหมือนทางนั้น คนน่าจะ ไม่ได้เดินมาหรือเปล่า เราเมื่อกี้ได้ยินเสียงแบบมีเสียงลุงผู้ชายคนหนึ่งครับ ได้ยินแว่วๆว่าแบบอย่าไปทางนั้น อย่าไปทางนั้น อย่าไปทางนั้น ผมก็เลยตัดสินใจที่จะเดินกลับมา ตอนนี้เราก็ กลับมาที่จุดแยกจุด K นะครับ
เรากำลังจะย้อนภาพกลับให้ทุกคนดูนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เราเดินผ่านจุด K มานะครับ ทุกคนจะสังเกตเห็นบันไดซ้ายมือใช่ไหมครับ แต่ณตอนนั้นผมมองไม่เห็นมัน
เมื่อกี้เราเดินไปทางนี้ที่เราไปเจอพระ ปางปรินิพพานนะครับ อันนี้เราก็จะไปทางนี้ ซึ่งทางนี้จะเห็นบันไดอยู่ แต่เมื่อกี้เนี้ย ตอนที่เราเดินมาครั้งแรกนะครับ เรามองไม่เห็น เราไม่เห็นบันไดอันนี้นะฮะเราก็เลย ไปอีกทางหนึ่ง โอ้เมื่อกี้เกือบไปแล้วครับ เมื่อกี้นะครับที่สังเกตได้เลยก็คือพื้นมันจะลื่นผิดปกติ แสดงว่าคนไม่ได้เดินทางนั้นนะครับ ถ้าพื้นที่คนเดินอ่ะพื้นจะไม่มีตะไคร่ขึ้นนะครับ มันก็จะแบบค่อนข้างที่จะต้องเดินง่ายกว่านั้น เมื่อกี้ผมเดินไปลื่นตลอด ถ้าเดินไม่ดีมันลื่นลงเขาไปได้นะครับฝากทุกคนต้องระวังนะครับ ด้วยผมเดินขึ้นมาก่อนไง ก็เลยไม่ได้รอเจ้าหน้าที่นะครับ จริงๆก็อยากให้ทุกคนรอเจ้าหน้าที่จะดีกว่านี้นะครับ แต่เรามาดูบรรยากาศตรงนี้กัน
พี่เจอกับไกด์หรือยังครับ
ไกด์ยังไม่ขึ้นมาเลยไกด์
ไกด์พี่ตัวเล็กๆเนี่ย
ใช่เขาขึ้นมายัง
เขาตามหาพี่อยู่ครับ
ใช่เหรอ
ครับใช่ครับพี่เดินไปไหน พี่เดินไปทางตัวเจใช่ไหมครับ
ใช่
และแล้วเราก็ได้เจอกับน้องไกด์ของเรานะครับ ซึ่งเขาตามหาเราสีหน้าแตกตื่น คิดว่าเราจะเป็นอะไรไหม แต่สุดท้ายก็ได้เจอกันที่หน้าถ้ำนะครับ ต้องขอบคุณน้องเขามากที่พยายามตามหาผมนะครับ ในขณะที่ผมเองก็ไม่รู้เลยว่ามีคนกำลังตามหาอยู่ และนี่ก็เป็นบรรยากาศด้านบนนะครับ เมื่อเรามาถึงถ้ำแล้ว ด้านบนบรรยากาศดีมากนะครับ น้องไกด์ได้พาเราไปตามจุดแต่ละจุดนะครับ แล้วก็อธิบายว่าแต่ละจุดมีความเป็นมายังไง
แต่ว่าเมืองบงบดนะคะพี่
อ๋อ
ถ้าใครที่แบบมีวาสนาจริงๆอะพี่เดินไปหมู่มันจะทะลุไปอีกหมู่บ้านหนึ่งเลย ไม่เชื่อเป็นอย่างนั้นอะ
เหรอ นี่ดูเลนดิ
อืม
เห็นไหม
โอ้
เห็นไหมครับ <laughs> ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
ไฮไลท์จริงคือเสียงที่หนึ่งค่ะ เดินขาลงไปเราถึงจะไปเจอ
บทสรุปของผมกับการเดินทางครั้งนี้นะครับ การเดินทางที่ไม่ได้วางแผนอะไรเลย ก็เป็นการเดินทางที่ตื่นเต้นไปอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ไม่แนะนำเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าทุกคนอาจจะไปไม่ถึงจุดหมายอย่างที่ผมไป แต่การเดินทางครั้งนี้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าการที่เรามีความมุ่งมั่นที่จะไปให้ถึงเป้าหมายนั้นสำคัญมาก แต่ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือเรื่องราวระหว่างทางนะครับ การที่เราได้เจออุปสรรค การที่เราได้เจอผู้คน การที่เราได้เจอเพื่อนร่วมทาง ก็นับเป็นเรื่องราวความทรงจำที่ดีไม่แพ้กับจุดมุ่งหมายที่เราได้พบเจอ
หลังจากที่ได้ดูคลิปแล้วก็น่าจะรู้ว่า <laughs> เราผ่านอะไรกันมาบ้างนะครับ เมื่อกี้โชคดีมากเลยที่เราไม่ต้องเอารถไถไปดึง เพราะว่ารถเราติดหล่มตอนเช้าเราเข้าทางผิด แล้วก็ต้องขอบคุณน้องแตงที่ วันนี้เป็นไกด์ให้เราพาเราไปตามเราด้วยเราหลงนะเดี๋ยวทุกคนได้เห็น แล้วก็แนะนำสถานที่แล้วก็เรื่องราวของที่นี่นะครับ คือทำให้เข้าใจในหลาย ๆ อย่างมาก ๆ เก่งมาก อันนี้ต้องยอมรับแล้วเขาก็พาเราขับรถพาไปเอารถเมื่อกี้ แล้วก็เกือบจะคว่ำแต่ไม่ได้ถ่ายเบื้องหลังไว้ <laughs> ขับมอเตอร์ไซค์ไปปั่น
เอา
เกือบคว่ำนะฮะ
<laughs> ลื่นเหรอ
แล้วสภาพดูร่างหน้าตาก็คือแย่หน่อยนะฮะอันนี้คือสดเลยครับทุกอย่างสด วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องแตงมากๆครับที่เป็นไกด์แล้วก็ช่วยเหลือเราหลาย ๆ อย่างขอบคุณนะฮะอันนี้ก็เป็นเล็ก ๆ น้อยๆแล้วก็อันนี้จะเป็นพระวัดบ้านพี่หลวงพ่อพัดดังมากตอนไหนๆเรามาจากนครสวรรค์ก็เอาของดีของเมืองนครสวรรค์มาฝากน้องนะครับ นะสวัสดีครับ